ปกติแล้วกองหน้าที่เล่นแบ็กซ้ายได้นิดหน่อย คือฉายาติดตลกที่เด็กสิงห์เอาไว้เรียกขานมาร์กอส อลอนโซฟูลแบ็กสายยิงของทีมครับ กล่าวคือหลายปีมานี้อลอนโซมักจะมีทีเด็ดเป็นช็อตสอดขึ้นมาทำประตูให้เห็นอยู่บ่อยๆ บ่อยถึงขั้นแฟนบอลพากันแซวเจ้าตัวว่าแท้จริงแล้ว นายน่ะเป็นกองหน้ากึ่งแบ็กต่างหาก โดยหลังยึด เอ เค เอ กองหน้าที่เล่นแบ็กซ้ายได้นิดหน่อยมาเนิ่นนาน ประเด็นคือช่วง สองสาม สัปดาห์มานี้ เหมือนว่าเครื่องหมายการค้าของอลอนโซจะสั่นคลอนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อเพื่อนร่วมทีมและคู่แข่งแย่งตำแหน่งโดยตรงของเขาอย่างเบนชิเวลก้าวขึ้นมาท้าชิงบัลลังก์แบ็กซ้ายสายยิงเต็มตัว สำหรับชิเวลฤดูกาลนี้หมอนี่ลงเล่นเกมลีก สาม นัด ซัดไป สาม ประตู ความสุดคือแต่ละลูกสวยๆ ทั้งนั้นครับ จะช็อตตวัดด้วยซ้ายในเกมกับเซาท์แฮมป์ตัน ประตูชัยตุ้มเดียวหายแมตช์เยือนเบรนท์ฟอร์ด กระทั่งล่าสุดกับจังหวะล่อเป้าเหน่งๆในเกมถล่มนอริช เรียกว่าชั่วโมงนี้ขอให้เข้าซ้ายและอยู่ในระยะทำการ ชิเวลก็พร้อมง้างเท้าใส่สกอร์ได้ตลอดเวลา ที่พีคยิ่งกว่าคือหากนับแค่พรีเมียร์ลีกแม้จะได้ชื่อว่าเป็นผู้เล่นแนวรับ แต่ผลงาน สาม ประตูของชิเวล กลับพาเจ้าตัวขึ้นแท่นดาวซัลโวของทีมเทียบเท่าสไตรเกอร์อย่างโรเมลูลูกากู และมิดฟิลด์ที่เพิ่งจัดแฮตทริกไปหมาดๆอย่างเมสันเมาท์เลยทีเดียว ด้วยปัจจัยทั้งหมดพอจะเห็นภาพใช่ไหม ว่าทำไมฉายากองหน้าที่เล่นแบ็กซ้ายได้นิดหน่อยของอลอนโซถึงได้สั่นคลอนเข้าให้แล้ว เรื่องการแข่งขันยังตำแหน่งภายในทีม ด้วยฟอร์มปัจจุบันที่ใครได้โอกาสก็คว้าไว้ไม่หลุดมือ ฝ่ายที่ได้ประโยชน์สูงสุดจะเป็นใครไม่ได้นอกจากสโมสรและโทมัสทูเคิลครับ อย่างต้นฤดูกาลเป็นของอลอนโซ หากแต่ตอนนี้ถ้าเอาแบบครบเครื่องทั้งความเร็วการยืนตำแหน่ง แถมยังยิงประตูเป็นกอบเป็นกำอีก ยังไงก็ต้องชิเวล โอเค พักเรื่องกองหน้ากึ่งแบ็คแล้วสลับมาลง detail กับเบนชิเวลเพียวๆบ้าง ถึงตรงนี้แม้เจ้าตัวจะท็อปฟอร์มยิงเอายิงเอาทว่าเรื่องน่าสนใจอีกมุมคือกว่าจะเข้าร่องเข้ารอย กว่าจะมีชื่อบน scoreboard สามนัดติด หมอนี่เริ่มต้นฤดูกาลได้ค่อนข้างยากลำบากเลยครับ เรื่องมีอยู่ว่าหลังจบทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป เบนชิเวลคือนักเตะอังกฤษชุดรองแชมป์ยูโร ที่กลับมารายงานตัวกับสโมสรช้ากว่าปกติ ปัญหาคือหลังกลับมาจากทีมชาติหนนี้ ชิเวลมีสภาพร่างกายและจิตใจที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก อย่างเรื่องความฟิตกว่าจะได้ลงซ้อม กว่าจะได้เรียกฟิตจริงจังกับทีม ก็ล่วงเลยช่วงพรีซีซั่นมาหลายสัปดาห์ละ ส่วนสภาพจิตใจทูเคิลออกมายอมรับว่าการที่นักเตะของเขาไม่มีส่วนร่วมกับทีมชาติเลยสักนาทีเดียว ส่งผลให้ชิเวลสูญเสียความมั่นใจพลอยทำให้ฟอร์มในสนามซ้อม drop ลงไปด้วย กลับกันฝั่งมาร์กอส อลอนโซที่อยู่กับทีมตลอดพรีซีซั่นแถมมาถูกส่งลงสนามก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยม ความเป็นไปเหล่านี้ชิเวลจึงเสียตำแหน่งตัวจริงให้อลอนโซไปโดยปริยายครับ เทียบกับปีก่อนที่เป็นตัวหลักโชว์ฟอร์มแกร่งพร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ยุโรป หากแต่หลังจากนั้นชีวิตของชิเวลนี่ยังกับหนังคนละม้วน อย่างไรก็ตามใช่ว่าทุกอย่างจะไม่เป็นใจหมอนี่ไปซะหมด หลังหลุดเป็นตัวสำรองและทำได้เพียงนั่งดูเพื่อนเล่นตลอด หก นัดแรก จุดพลิกผันคือฟอร์มของอลอนโซเริ่ม drop โอกาสก็มาถึงชิเวลบ้าง และเมื่อได้รับโอกาสชิเวลก็ไม่ทำให้ทูเคิลผิดหวัง ประเด็นคือนอกจากจะกลับเข้าสู่ร่างเดิมเมื่อฤดูกาลก่อนแล้ว หมอนี่ยังอัพแพทจบสกอร์เพิ่มขึ้นมาอีกสกิลด้วย เรียกว่าหากเบนชิเวลยังคงท็อปฟอร์มยิงประตูต่อเนื่อง บางทีเชลซีอาจให้กำเนิดกองหน้าที่เล่นแบ็กซ้ายได้นิดหน่อยอีกคนครับ